dmax คันนี้โคตรสวยเลยครับ ไม่น่าเชื่อขายแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน เท่านั้น เครื่อง สองพันห้าร้อย ด้วยนะครับ ใครสนใจโทรมาได้เลย เดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันก่อน อ่า เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันเลยนะครับ ไป เห็นไหมครับ กระจงกระจังหน้าสวย แม็กเดิมนะครับ ตัวนี้ เห็นไหม อ่า ฟังเสียงก่อนครับ บางๆเลยนะ เสียงแบบนี้ บันไดเดิมครับ สวยปิ๊งเลย บันไดมัน เห็นไหมครับ ดูแคสซี แชสซีเป็นไงบ้าง ดำสนิทนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย ไม่มีสนิมแน่นอน คันนี้ใสมากๆนะ ฟังเสียงเห็นไหมครับ กันชนท้ายเดิม เห็นไหมครับ รถสวยจริงๆ มีกล้องหลังด้วยเห็นไหม อ่า ลองมาดูกระบะหลังบ้างครับ เป็นไงบ้าง แหม แม็กไลเนอร์สวยปิ๊งเลยคันนี้นะครับ ไม่มีร่องรอยบรรทุกหนักแน่นอน ดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหม รถ รถใสจริงๆ ผมบอกเลยคันนี้ หมุดสองข้างตรงนี้ต้องอยู่นะครับ เห็นไหม ซอกตรงนี้ไม่มีสนิมสักนิดเลยนะครับ ดูสิ รถสวยมากๆนะครับ ผมบอกเลยคันนี้ อ่า หมุดต้องดูสองข้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรอบคันต่อ เป็นตัว Highlander ยกสูงจากโรงงานนะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย ด้วย เห็นไหม รอบคันสวยปิ๊งเลย เสียงบางๆนะครับ เห็นไหม อ่า บันไดข้างสองฝั่งนะครับ บันไดเดิมด้วย เห็นไหมครับ ล้อเลอะอ่ะ ก้มดูหน่อย ซุ้มล้อเป็นไง เห็นไหม ซุ้มล้อสวยปิ๊งนะครับ ไม่มีผุ ไม่มีสนิมสักนิด ไม่ต้องห่วงครับ กระจังหน้าเป็นไง กระจังหน้าสวย เห็นไหมครับ เดิมๆเลย รถแบบนี้นะครับ ฟังเสียงกระโปรงหน้า เสียงบางๆนะ อ่า ไปดูขอบหลังคาบ้าง จุดนี้เป็นไง มีผุไหม อ่า ผุน้ำเข้าได้นะครับ ไม่มีผุสักนิดนะครับ ตรงนี้ หลังคาสวย ไม่ต้องห่วงครับ คันนี้สวยจริง เดี๋ยวไปชมภายในกัน ภายในเป็นไง ภายในมีจอให้ด้วยนะครับ รถ หล่อมากๆนะครับ เบาะ เบาะเดิมโรงงาน เห็นไหมครับ คอนโซลกลาง อ่า เบาะไม่มีขาดนะครับ เบาะสวยปิ๊ง ไม่ต้องห่วง เห็นไหมครับ รถสวยจริงๆ อ่า คอนโซลสวยๆเลย อ่า มีตัวพวกคู่มงคู่มือยังอยู่เลยครับ รถคันนี้ อ่า พรมเป็นไง พรมสะอาดดีนะครับ ใต้พรม มีจอด้วย เป็นจอ Android นะครับ ตัวนั้นเชื่อมต่อกับมือถือได้นะ แอร์เออเย็นปกติ แผงประตู เห็นไหมครับ ไม่มีแตกหักนะครับ แคปด้านหลังเป็นไง เห็นไหมครับ แคปด้านหลังก็สวย เห็นไหมครับ อ่า หลังคาด้านในเป็นไง อ่า สะอาดดีนะครับ หลังคา รถสวยจริงๆ คันนี้นะครับ อ่า เรามาดูเม็ดอาร์คขอบหน้าต่างกันบ้าง อ่า ดูเม็ดอาร์คจุดนี้นะครับ เป็นจุดๆๆๆตรงนี้นะ ต้องอยู่นะครับ ถ้ารถไม่ชนหนักนะ ซอกต่างๆ เห็นไหมครับ อยู่ครบหมดครับ เม็ดอาร์ค ซอกต่างๆ ต้องสวยนะครับ สวยคมแบบนี้เลย อ่า วิธีดูรถนะครับ เห็นไหม ดูดูให้จรดแนวนะ ดูฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้เป็นไง เห็นไหมครับ ฝั่งนี้เม็ดอาร์คก็อยู่ครบนะครับ สวย ซอกต่างๆนะครับ มีสนิมมีอะไรหรือเปล่านะครับ ดูตามซอกนะ เห็นไหมครับ อ่า สติกเกอร์เดิมจากโรงงานต้องติดอยู่เลยนะ รถคันนี้ไม่มีทำสีนะ เห็นไหม สติกเกอร์เดิมยังอยู่นะ ต่อไปเรามาดูห้องเครื่องรถคันนี้บ้าง อ่าไปดูห้องเครื่องกันอ่าเม็ดอาร์คจุดนี้ต้องอยู่นะครับ ต้องมีนะ เห็นไหมแผ่นเพจจุดตรงนี้รีเวทต้องเป็นสีดำนะครับ เห็นไหมครับคานหน้าสวยๆแบบนี้เลยคานหน้าเดิมๆนะลองเคาะดูหน่อยนะครับ พยายามดูที่ผมชี้นะครับ เห็นไหมคานข้างตัวถังต่างๆ สวยมากนะครับ ห้องเครื่องตัวนี้นะครับ เดิมสนิทเลย อ่าดูนะครับ ตัวถังที่ผมชี้นะ สีเดิมโรงงานนะครับ แบบนี้ไม่มีทำสีห้องเครื่องแน่นอนติ๊กเกอร์เดิมยังอยู่เลย คานข้างจุดนี้ก็ยังเห็นไหมครับ ยังเดิมสนิทนะครับ เห็นไหมน็อตฝากระโปรงเป็นไง ดูชัดๆ เห็นไหมครับ ไม่มีขันนะ แปลว่ามันไม่เคยถอดฝากระโปรงเลยนะครับคันนี้ติ๊กเกอร์เดิมโรงงานก็อยู่เม็ดอาร์คอยู่ครบหมด คันนี้มันได้เดิมสุดๆนะครับ ใครได้ไปโชคดีมากนะครับ คันนี้ผมบอกเลย รถได้เดิมมากๆน็อตฝั่งนี้เป็นไงเห็นไหมครับ ต่อไปเรามาดูเครื่องยนต์บ้าง เครื่องยนต์คันนี้นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ Common Rail นะครับ i-Tech นะ เป็น Common Rail แล้วประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ อ่าดูเครื่องเป็นไงบ้าง มีเยิ้มมีอะไรไหม เครื่องคันนี้ ต่อให้ไม่ล้างก็แห้งนะครับ แห้งสนิทเลย ที่ผมโชว์ในรูปนะครับ เห็นไหมจุดนี้ก็แห้ง เครื่องคันนี้แห้งจริงๆนะ ผมบอกเลยนะครับ รถสวยมากๆ อ่าสำหรับรายละเอียดรถคันนี้นะครับ เรามาฟังกันอีกทีนะ รถคันนี้เป็น Isuzu dmax เครื่อง สองจุดห้า นะครับ เป็นตัว Highlander ด้วย ยกสูงจากโรงงานเลย ผมขายถูกมากๆนะครับ คันนี้ขายแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน เท่านั้น ใครสนใจเนี่ยโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เต็นท์เป้รถสวยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี